อยากให้เดือนกันยายนมีวันหยุดอะไรดีคะ
ไม่อยากให้มีวันหยุดครับอยากให้มีวัน เป็นวันคนกินข้าวมันไก่เยอะๆครับ
เพราะว่าอะไรเราจะได้แบบขายดี
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหมโอ้เงินเข้าใดๆ
หยุดสุดสัปดาห์เยอะๆค่ะจะได้มีลูกค้าประจำเข้ามาเยอะๆ
ค่ะอยากให้มีวันหยุดเพิ่มเติมค่ะจะเป็นวันหยุดประจำปี อะไรก็ได้ค่ะที่จะได้มีวันหยุดยาวค่ะเพราะว่าเราเป็นพวกใช้แรงงานเราก็อยากให้มีวันหยุดเพิ่มค่ะ
เราจะได้พักเนอะ
ค่ะ
เราจะได้พักด้วยเผื่อไปเที่ยวไหนหรือว่ามี plan หรือยังเอ่ย
อ๋อมีแล้วค่ะ
มีแล้วนะคะ
วันศุกร์
วันศุกร์ใช่ไหมคะ
ศุกร์สุดท้ายของเดือน
เดือนกันยายนอยากให้มีวันหยุดอะไรดีคะ
วันหยุดยาวพนักงานค่ะ
วันไหนดีคะ
วันหยุดยาวเอาเป็น25 26 27 28เลยค่ะ
โอ้
4 วันพัก
25 26โอ้4 วันไปเลย
ใช่ค่ะ4 วันค่ะ ก็คือพนักงานควรจะได้พักไงคะ กันยาเราไม่มีวันหยุดเลยนะคะ
แบบไปเที่ยวนิดนึงไปพักผ่อน
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ไปผ่อนคลายกัน
ไปผ่อนคลาย อาจจะเป็นเที่ยวประจำปีพนักงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อู้อันนี้เลิศเลยค่ะ
ใช่ค่ะ มันควรจะมี
เดือนกันยาต้องเข้าแล้วนะคะ อยากให้มีวันหยุดอะไร Comment มา